สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ มาค่ะ มื้อนี้เราก็ตื่นเช้ามาก็เฮ็ดปกติของเราค่ะ วันนี้ได้องุ่นมาค่ะ วันนี้ก็จะมาแช่น้ำเกลือไว้นะคะ แล้วมื้อนี้ก็จะหุงข้าวค่ะ ค้างหม้อข้าวไว้แล้ว มื้อนี้ก็จะมาล้างผักค่ะ มื้อนี้มื้อนี้จะเฮ็ดเมนูถั่วฝักยาวผัดพริกแกงหมูสามชั้นนะคะ มื้อนี้ก็จะเอาถั่วมาล้างค่ะ หั่นแช่น้ำเกลือไว้ค่ะ หมูมื้อนี้ก็จะล้างน้ำเกลือค่ะ ผักผลไม้เนื้อสัตว์ทุกอย่างวันนี้ก็จะล้างน้ำเกลือก่อนนะคะ ก่อนจะเฮ็ดกับข้าวทุกอย่างเลยค่ะ มันก็จะล้างหมูสามชั้นค่ะ มาเฮ็ดปรุงซอสไว้ค่ะ กะทุกอย่างน้ำมันหอย ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว มันนี่ก็จะใส่อย่างละช้อนค่ะ อย่าเพิ่มน้ำตาลนะคะ สองช้อน เพราะว่าผัดพริกแกงถั่วเราก็จะออกหวานเลยนะคะ มันก็จะผัดพริกแกงให้หอมค่ะ ก็เอาหมูสามชั้นลงไปค่ะ ใส่ใบมะกรูดกับกระเทียมลงไปค่ะ มันนี่ก็จะผัดกระเทียมพร้อมใบมะกรูดนะคะ ก็จะใส่ซอสของเราลงไปค่ะ เพิ่มน้ำลงไปค่ะ เราก็จะใส่ถั่วลงไปผัดให้เข้ากันดี เราก็จะอบไว้ค่ะ ปิดฝาไว้ให้ถั่วของเรานิ่มสุกดีนะคะ วันนี้ก็จะมาล้างของขึ้นค่ะ ล้างถ้วยล้างเขียงขึ้น แล้วก็มันนี้ก็จะเอาองุ่นของเรามาล้างน้ำเกลือออกค่ะ ล้างน้ำเกลือออกแล้วเราก็จะไปให้สะเด็ด วางไว้ให้สะเด็ดน้ำ เราก็จะมาแพ็คใส่ถุงนะคะ แล้วเราก็จะไปเบิ่งผัดถั่วของเราค่ะว่าถั่วของเราสุกไปก็สุกได้ที่พอดีแล้ว มันนี่ก็จะใส่พริกชี้ฟ้าลงไปค่ะกับน้ำปลา แล้วก็พริกไทยป่นค่ะ เมนูผัดๆนี่มันนี่จะบ่ใส่ผงชูรสนะคะ มันนี่จะงดผงชูรสค่ะ ค่ะ ผัดถั่วของเราก็เสร็จแล้วค่ะ ผัดพริกแกงหมูสามชั้นใส่ถั่วฝักยาวของเราก็เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็หม้อข้าวเราก็สุกพอดีเลยค่ะ เราก็ไปเตรียมตักกับข้าวใส่บาตรนะคะ อาหารของเราก็จัดเตรียมไว้ใส่บาตรเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วสายๆเราเรามากินข้าวนำกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ไปตักบาตรเอาบุญนำกันค่ะ
มาค่ะ กินข้าวด้วยกัน ผัดพริกแกงถั่ว ไข่ต้ม ผัก ปลาร้าบอง <laughs> ก่อนจะกินข้าวเรากินผัก สิบโมงอะค่ะ มื้อนี้แดดดี เอาผ้าปูที่นงที่นอนไปซัก ผ้าเช็ดตัวผ้าปูที่นอน เพิ่นว่า ผู้เฒ่าเพิ่นว่า เราเริ่มเฒ่าแล้วแม่นบ่คะ แต่เห็นแดดอยากซักผ้า <laughs> ถุงเงินไปไหนเนี่ย อาหารกระป๋องเบิด อาหารเปียกเบิด บ่ได้กินข้าวมื้อคืน ไปไสบุ อาหารเม็ดเพิ่นขี้คร้านหยำ คันบ่มีอีหลีจั่งกิน <laughs> แม่เพิ่นเลี้ยงมาจั่งซี้ เราเอามาเลี้ยงให้เพิ่น เราก็ต้องให้เพิ่นกินจั่งซี้อะค่ะ แม่เพิ่นก็คือลูกสาวมณีล่ะค่ะ ลูกสาวเอามาเลี้ยง หอพักเขาบ่ให้เลี้ยง เขาเลยเอามาให้แม่เลี้ยงให้ <laughs> เลี้ยงตอนเพิ่น อั่น เรียนหนังสืออยู่พู้นล่ะค่ะ นี่ภาระก็ตกมาเป็นของยาย ส่ำเลี้ยงลูกให้เพิ่นนั่นล่ะค่ะ <laughs> ส่ำเลี้ยงคนผู้หนึ่งพู้นล่ะค่ะ เลี้ยงแมวก็ได้ แต่นางก็น่ารักค่ะ แมว รู้จักความรู้จักความ หิวก็มาปลุกมาเอิ้นเรา ถ้าเรานอนบ่ลุกก็มาควักข้างเรา เลี้ยงแล้วเราก็รักเนาะค่ะเนาะ เราเลี้ยงหยังเราก็รักอันนั้น บ่ว่าสัตว์ว่าคนเนาะ แซ่บค่ะ ผัดถั่วหมูสามชั้น ผัดถั่วนี่เราสิออกให้ออกหวานนิดนิด แซ่บค่ะ ลื่นลูกข้อยตกใจ มันหยังบุเนี่ย พี่เขยเพิ่นเอาลิ้นฟ้ามาหา มาแล้วนางงามโลกข้อย <laughs> ไม่ใช่ เว้าเป็นตาซังตาซังพะห่า เพราะว่าเราเป็นน้องเป็นนุ่งจัง เอาลิ้นฟ้ามาให้เฮ็ดเมนูหยังพี่น้อง พี่เขยเอามาให้ ยาวคักยาวดี เบิดแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้มณีนำแหน่ค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ